หัวข้อที่ สิบหก การลบชีต R ห้องที่ไม่ได้สอนออก สำหรับชีต R เป็นชีตสำหรับบันทึกเวลาเรียน ห้องใดที่ไม่ได้สอนให้ทำการลบชีต R ของห้องนั้นออก โดยทำการคลิก เลือกห้องชีต R แล้วทำการคลิกขวาเลือกลบ หากต้องการลบหลาย ๆ ชีตพร้อมกัน สามารถทำได้โดยคลิกชีตที่ต้องการลบ แล้วกดปุ่ม Ctrl ค้างเอาไว้ แล้วคลิกชีตที่ต้องการลบถัดไป สังเกตชีตที่ถูกเลือก จะเป็นสีขาวๆยุบลงไป หลังจากนั้นให้ทำการคลิกขวาที่ชีตใดชีตหนึ่ง ที่เป็นสีขาวยุบลงไปนี้ แล้วคลิกขวาที่ชีตนั้น จากนั้นเลือกคำว่าลบ เท่านี้ก็จะเป็นการลบชีตหลาย ๆ ชีตพร้อมกัน